ระวังคำหวาน ลูกรัก ถึงแม้ว่าคนโบราณจะสอนกันว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ดังนี้ก็ตาม แต่ลูกควรระวังคำพูดของคนอื่นโดยเฉพาะคำพูดหวานหวาน น้ำคำหวานหวาน ของคนบางคนที่ทำให้เราเมาได้เหมือนกัน พอเมาแล้วก็ทำให้หลงเสียรู้เสียท่า บางครั้งถึงกับเสียเงินเสียทองให้เขา อย่างที่ไม่น่าจะเสีย เพราะไปเชื่อคำหวานของเขา ข้อนี้ขอให้ลูกพิจารณาให้ดี ใครจะมาพูดจาหวานหวาน ยกยอว่าเราดีอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ ลูกจะต้องระวังไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปหลงไหลได้ปลื้มกับคำพูดของเขา ลูกจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง ปลาที่ตายไปส่วนหนึ่ง เพราะถูกเขายกยอขึ้นมา ถ้ามันไม่ติดยอ มันก็ไม่ตาย เรื่องเป็นอย่างนี้ ลูกจึงควรระวัง จะถูกยกยอ แล้วตายไปเหมือนปลา